ใช่ เจ้าของบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว เจ้าของบ้านเข้าไปแล้ว
ไม่ใช่ ตัวนี้
ทำร้ายเขาครับ
ที่ติดก็ พี่เลบอกให้ถ่ายรูปไว้ก่อน เขาทะเลาะกันอ่ะแล้วไอ้นี่โดนลุม
มีครับ
คือซ้าย
คืนมันเกิดเรื่องไง
เมื่อคืนประมาณ 3:30นะฮะ กำลังหลับอยู่แล้วได้ยินเสียงเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์
อืม
แบบบิดค้างนะฮะบิดค้างแบบสุดคันเร่งอะฮะ ยาวเลยนะครับ
อืม
แล้วผมก็ตื่นมาดู เสร็จก็เห็นเขาอยู่หน้าบ้าน
อืม
ก็จอดรถตามที่เห็นในภาพนะฮะคือเบิ้ล
เร่งเครื่องอยู่
เร่งเครื่อง แล้วสักพักหนึ่ง รถสตาร์ทไม่ติดเหมือนเขาไปหยิบขวดน้ำมันมาแล้วก็เติมเข้าไปใหม่
อืม อืม
แล้วก็สตาร์ทอีก พอเครื่องติดเขาก็เบิ้ล อยู่นะครับยาวไปเลยครับ
อืม
แล้วก็ดับเสร็จพอสักพักหนึ่ง ก็สตาร์ทใหม่ แล้วก็เบิ้ลเครื่องแช่อยู่งั้นนะครับก็เนี่ยท้ายซอยอยู่ตรงนู้นก็ยังได้ยินเสียงตื่นมาดูที่เขาถ่ายคลิปนะฮะ
เขาเร่งนานไหม
รอบนึงก็เป็นนาที2
ประมาณ
นาทีครับ
รวมสามรอบแล้วประมาณกี่นาที
ตอน3 รอบก็ เป็น5 นาที10 นาทีได้มั้งครับ
อืมช่วงนั้นประมาณเวลาประมาณเท่าไหร่
ตี 3:40 ตี 3มันมีหลายช่วงครับตั้งแต่เข้ามาถึงนะฮะ
ซึ่งทุกคนตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่
ครับก็ไม่มีใครแล้วครับแล้วระหว่างเบิ้ลเนี่ยฮะพอนั่นเสร็จ ช่วงที่ดับเครื่องเขาก็จะตะโกน แถวเนี้ยใครสดวะได้ข่าวว่าสดอ่ะอยากเจอจังเลยเนี่ยออกมาหน่อย ใครสดเนี่ยออกมาหน่อยเขาก็จะพูดวนเวียนพูดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่มีใคร
อืม อืม
แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงในคลิปก็เห็นเหมือนกับเขามองไปทางบ้านหลังนู้นเหมือนเขายกมือทำอย่างเงี้ยฮะเหมือนขอโทษหรืออะไรไม่รู้พอไปมาเหมือนกับชูให้ของลับด้วยเหมือนมีใครออกมายืนมองเขาอยู่ตอนแรกเขายกมือแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาก็เบิ้ลใหม่เขาไม่สนใจ
อืม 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 อืม
แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็ดับไฟ เดินเข้าบ้านไป
อืม
เดินเข้าบ้านไปเสร็จ ปิดไฟแล้วอะไรเรียบร้อยเขาเดินออกมาไขประตูรั้วใหม่แล้วก็เดินเข้าไปในซอยข้างบ้าน เดินเข้าไปในซอยข้างบ้านซึ่งสันนิษฐานว่าเขานะครับเป็นรอยรถตามที่เห็นนะฮะ
คือรถเราจอดอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
รถคู่เขยครับ
อ่าอ่า
รถคู่เขย
อ่าเราตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำอะไร
ไม่รู้ครับแล้วตอนที่เดินไปข้างบ้านเนี่ยครับเขาก็ตะโกนบอกว่า รอบเนี้ยจะไม่ยิงขึ้นฟ้าแล้วเดี๋ยวกูยิงเข้าบ้านเลยซึ่งก็มีพยานน้องที่เขานอนห้องนู้นเขาก็ได้ยิน
อืม
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ปิดบ้านเข้าบ้านไปก็ไม่มีอะไร
อืม ตอนนั้นท่าทางเขาเมาไหม
เมาครับ ก็ดูในคลิปนะครับก็อ้อแอแอครับ
เมา
แล้ว พอมาช่วงเช้าหลังจากที่พี่เขยผมรู้ว่ารถตัวเองเป็นรอยก็เลยไปตะโกนเรียกเขา
อืม
กับโทรแจ้งตำรวจ โทรไปเรียกเขาให้ลงมาเคลียร์อะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วตำรวจยังไม่ทันมาก็พอดีเกิดเรื่องซะก่อนทนไม่ได้
ก็คือมีการท้าทาย ก็เลยลงมือชกต่อยกัน
ก็แบบว่า ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ปฏิเสธฮะ
อืมซึ่งตอนนั้นเขายังมองในลักษณะแล้วเขายังเมาอยู่ไหม
ไม่แน่ใจครับผม
อืม
ต้องถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ครับพอดีผมตอนช่วงนั้นผมไม่อยู่
เราไม่อยู่
ครับ
ก็เลยเหตุการณ์ชุลมุนกัน
ครับตอนช่วงชุลมุนผมไม่อยู่ครับ
อืมแล้วตัวเขาเจ็บไหมเท่าที่เราทราบเนี่ยตัวเขาเจ็บไหม
ตัว
ตัวทางนู้นอ่ะทางผู้ก่อเหตุ
อ๋อ เจ็บครับก็หน้าตาปูดบวมรู้สึกมีแตกด้วยครับ
อืม ตอนนั้นของเรากี่คนอ่ะ
ก็ที่หนักๆเลยคนหนึ่งอีกคนอื่นก็แบบล้วงหมัดเข้าไปตุ๊บตับตุ๊บตับ
อืม
แต่ที่หนักๆเลยก็คนเดียวครับ
อืมไอ้ที่ลงมือไปช่วยเนี่ยเพราะอะไรด้วยความหมั่นไส้นะว่า
ก็ผู้เสียหายเหมือนกันครับคนอีกคนหนึ่งคือเจ้าของรถคันสีดำนะครับ
อ๋อ อ๋อ
คนนั้นก็คือเจ้าของรถคันสีขาวก็คือทั้งคู่ครับ
อืม อืม เลยได้ทราบข่าวว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วก็เคยยิงปืนขึ้นฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับก็มียิงปืนขึ้นฟ้าเขาชอบมายิงปืนขึ้นฟ้ากลางดึก
อืม
แล้ว วันที่เกิดเรื่องก็คือที่บ้านผมก็นั่งคุยอยู่ท้ายรถกระบะ
อืม
ตรงข้ามบ้านเนี่ยฮะ เขาก็เดินออกมา ตอนนั้นยังกลางวันใช่ปะ ช่วงกำลังโพเพทุ่มหนึ่งฮะเขาก็เอาปืนออกมาก็มายิงขึ้นฟ้าปังปังปัง
อืม
แล้วก็ถามว่าใครแน่ใครนั่นเข้ามาเลยอะไรเงี้ยก็กวาดปืนไปมาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วทางบ้านผมก็ ไปแจ้งความ
อืม แล้ว
ซึ่งทางนู้นก็ทำท่าเหมือนกับ เรื่องไม่ค่อยจะกระเตื้องนะฮะก็เลยให้ทนายเขาไปช่วยดัน ก็หลังจากนั้นก็เขาก็หายไป2 ปี แต่ผมเห็นเขายังทำงานอยู่คือไม่ได้จำคุกก็คาดว่า
อืม แล้วก็กลับมานานยังเขากลับมาอยู่
น่าจะรอลงอาญากลับมาได้ประมาณ3
อืม
เดือนแล้วครับ
แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ย
กลับมาก็ไม่เคยคุยไม่เคยอะไรกับผมก็ พยายามจะไปผมคุยกับแฟนเขาบอกว่า ถ้าวัดกลับมาไงก็จะเลื่อนรถเลื่อนอะไรก็เรียกนะ
อืม
ผมก็พยายามบอกว่าเลื่อนรถเลื่อนอะไรก็เรียกเพราะว่ารถเขาอาทิตย์นึงจะออกให้ครั้งเดียวก็อยู่ในสุดก็เมียเขาโอเคภรรยาเขาพูดดีครับคุยกับผมดีไม่มีอะไรก็แลกเบอร์โทรกันไว้เพราะ
อืม อืม อืม
ว่าเบอร์มันหายไปแล้วแลกเบอร์โทรมีไลน์กันแล้วก็คุยจบไป แล้วก็ไม่ได้เคยทะเลาะเบาะแว้งไม่เคยมีปากเสียงอะไรกัน
อืม
มาวันก่อนไปรษณีย์มาเรียก <coughs> ไปรษณีย์มาเรียก
อืม
ไม่มีใครรับ
อืม
เอกสารเป็นกรมธรรม์รถหรือไงเนี่ยผมก็ยังไปรับให้ผมก็ไปรับให้เสร็จผมก็ไปเรียกเขาเรียกตัวผู้กรณีฮะ
อืม
บอกเนี่ยมีพัสดุนะเก็บไว้ให้นะเขาถามชื่อใครอ่ะ ชื่อรัติการชื่อภรรยาอะไรเงี้ยผมก็บอกเขาไปเขาก็มารับไปก็ไม่ได้อะไรเขาก็ทำท่า
อืม
นิ่งๆของเขาไม่มีอะไรก็ไม่ได้ทะเลาะไม่เคยอะไรกัน
แต่เมื่อคืนเขากลับมาทำอย่างนี้
ใช่ครับ